อ่าสวัสดีครับสวัสดีเอ็มกระทะไหม้ พอกันคือเก่าครับนะฮะได้กินแซ่บๆนัวๆในปาก พอกัน มันนี้พอมายังมือคำยังมือแรงนะครับเนาะ มาหากินคือเก่า ไปหากินยังกันเมื่อนี้ มาครับมา อืม เตรียมไปแล้วครับ นี่ หมู หมูครับหมูหมูมักไว้แล้ว ข้างหน้าเขา พริกเผา ครับพริกเผา อ่ะมื้อนี้ มื้อนี้กินข้าวผัดครับข้าวผัดพริกเผา ข้าวผัดพริกเผา นะครับเนาะแซ่บๆ อ้าว นะเห็นหลายๆครับมัน อ่ะ ใส่ไข่สักหนึ่งใบ ผมมีแค่นี้ครับ ผัดโบราณผัดโบราณใส่ซีอิ๊วดำ แต่ต้องซีอิ๊วดำเลยล่ะ อ่ะมาเริ่มกัน ใส่กระเทียมใส่จักน้อย สูตรโบราณครับ ปรุงกันปรุงกัน ตาลหน่อยหนึ่ง หอยนิดนิด ซอสหน่อยหน่อย ตามด้วยฟ้าเขียว ขาดไม่ได้คือชูรส เดี๋ยวน้ำปลาใส่ที่หลังครับ อ่ะ ถูกไหมใส่พริกเผาจังหน่อยครับ เพิ่มรสชาติ เผาพริกเผา โอ้หอมหอม มา จิ้มแล้วใส่น้ำปลาจักหน่อย เพื่อความอร่อย เติมเลยผักผักนา อ่าเรียบร้อยครับอืมข้าวผัดโบราณ ใส่พริกเผา เยี่ยมเซลครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับเนื้อกินเฮา ข้าวผัดหมู พริกเผาครับนี่ พร้อมเสิร์ฟ อ่า ครับมาจ้า พอไปวัดไปว่า อ่ะ มีแต่บักนาว หมดแต่บักนาวเลย แซ่บครับแซ่บหน่อยกินน้ำกันครับ อ่ะ เดี๋ยวเรียบร้อยครับนี่เฮามื้อนี้ ข้าวผัด ข้าวผัด หมูพริกเผาครับสูตรง่ายๆง่ายๆเลย สูตรเก่าๆโบราณโบราณเนี่ยจังหน่อย ใส่บักเขือเทศ ใส่ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำนะครับเนาะใส่หมู หอมนะครับหอม เออ มีมะเขือเทศนำ เนี่ย มาเฮามากินด้วยกันแซ่บๆด้วยครับ โอ้ฮ้อนๆ อืม เปรี้ยวของเงาหอมๆครับ เพื่อผิวพรรณที่ดี ผิวพรรณที่ดีต้องกินมะเขือเทศเยอะๆ บ่จำเป็นต้องมี น้ำ เงิน พริกน้ำปลาบ่ ได้เลยครับมื้อนี้ได้เลย เป็นหยังต้องผัดกันหลายๆบ่ติเป็นหม้อเป็นกะละมังเป็นกระทะเต็มเลย มื้ออื่นครับมื้ออื่นห่อ ห่อไปกินเฮ็ดงานนำ ห่อไปกินตอนเช้าครับ มื้อกินตอนแลงครับ แซ่บๆเลยครับ สีสัน พอสำนี้ สีสันพอสำนี้ครับ ก็พอได้อยู่พอเป็นตาแสบตะกินอยู่ครับ อ่า ขอบคุณครับผมหลายๆนี่นะครับเนาะ แซ่บน้ำกันครับเอ็มกระทะไหม้